เปิดคำต่อคำ ปูตินแถลงผ่านถ่ายทอดสดทีวีเมื่อคืนนี้ 21 พฤศจิกายน สื่อสารท้าทายตะวันตก ย้ำรัสเซียมีสิทธิ์โจมตีประเทศที่ยูเครนใช้อาวุธประเทศนั้น โจมตีดินแดนของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ทางสถานีโทรทัศน์ของทางการ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ขณะที่ความขัดแย้งที่ดำเนินมาเกือบ 3 ปี ทวีความรุนแรงขึ้นต่อเนื่อง โดยยูเครนได้ยิงขีปนาวุธที่สหรัฐและอังกฤษจัดหามาให้ โจมตีดินแดนของรัสเซียเป็นครั้งแรก และผู้นำรัสเซียถึงกับต้องทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ใส่ยูเครน พร้อมแย้มว่าขีปนาวุธดังกล่าวสามารถปลดปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ได้ อีกทั้งยังเตือนด้วยว่าความขัดแย้งกำลังเข้าข่ายสงครามโลก และรัสเซียพร้อมเผชิญหน้ากับยูเครนและตะวันตกทุกสถานการณ์ ปูตินอดีตสายลับ KGB ได้ข่มขู่ตะวันตกซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดความขัดแย้ง แต่คำเตือนที่ออกมาเมื่อเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในคำเตือนที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาที่สุดของเขา โดยมาในช่วงเวลาสำคัญของการสู้รบ ปูตินกล่าวว่า นับจากนี้เป็นต้นไป การที่ยูเครนโจมตีดินแดนของรัสเซียด้วยอาวุธที่ตะวันตกจัดหาให้ ตามที่เราได้เน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความขัดแย้งระดับภูมิภาคในยูเครนถูกยั่วยุโดยตะวันตกกำลังเข้าข่ายความขัดแย้งระดับโลก เราเลือกและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทั้งหมดด้วยสันติวิธีเสมอมา แต่เราก็พร้อมเสมอสำหรับเหตุการณ์ที่ยกระดับ หากใครยังสงสัยเราว่าจะทำอะไร นั่นเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ เพราะเราจะมีคำตอบเสมอ เขากล่าวต่อไปว่า เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ขีปนาวุธยุทธวิถี Attack คึมจำนวน 6 ลูก โจมตีฐานทัพทหารในดินแดนของสหพันธรัฐรัสเซียในแคว้นเบรียนส์และคูส และเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ระบบสตอร์มชาโดที่ผลิตในอังกฤษและสหรัฐ โจมตีฐานทัพในภูมิภาคเบรียนส์และคูสด้วยขีปนาวุธ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของเราได้ขับไล่การโจมตีเหล่านี้ออกไป ทำให้ศัตรูไม่สำเร็จตามเป้าหมาย เกิดไฟไหม้ที่คลังกระสุนในเบรียนส์ สาเหตุเกิดจากเศษขีปนาวุธที่ตกลงมา การโจมตีถูกระงับลง ไม่มีการสูญเสียหรือความเสียหายร้ายแรงใดๆ และบอกต่อว่า เพื่อตอบโต้การใช้อาวุธพิสัยไกลของสหรัฐและอังกฤษ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน กองกำลังติดอาวุธของรัสเซียได้เปิดฉาก โจมตีโรงงานแห่งหนึ่งของนิคมอุตสาหกรรมอาวุธของยูเครน ภายใต้เงื่อนไขการสู้รบ ได้มีการทดสอบระบบขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ที่สุดของรัสเซีย ซึ่งในกรณีนี้เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลความเร็วเหนือเสียงที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ วิศวกรขีปนาวุธของเราตั้งชื่อมันว่าโอเรสนิก และการทดสอบประสบความสำเร็จ เราถือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธของเราโจมตีฐานทัพของประเทศที่อนุญาตให้ใช้อาวุธของพวกเขาโจมตีฐานทัพของเรา และในกรณีที่มีการกระทำก้าวร้าวรุนแรงขึ้น เราจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดในลักษณะเดียวกัน ผมขอย้ำว่าเรากำลังทดสอบระบบขีปนาวุธโอเรสนิกในสนามรบ เพื่อตอบสนองต่อการกระทำก้าวร้าวของประเทศสมาชิกนาโต้ต่อรัสเซีย คำถามเกี่ยวกับการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้เพิ่มเติมนั้น เราจะเป็นผู้ตัดสินใจขึ้นอยู่กับการกระทำของสหรัฐและบริวาร ส่วนเป้าหมายต่อไปที่จะถูกโจมตี เพื่อใช้ทดสอบระบบขีปนาวุธล่าสุดเพิ่มเติม เราจะเป็นผู้กำหนดโดยพิจารณาจากภัยคุกคามต่อความมั่นคงของสหพันธรัฐรัสเซีย ปูตินระบุอีกทั้งยังเสริมว่า ผมขอแนะนำให้ผู้นำของประเทศต่างๆ ที่วางแผนจะใช้กองกำลังทหารโจมตีรัสเซีย พิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง แน่นอนว่าเมื่อเราเลือกเป้าหมายที่จะโจมตีตามความจำเป็น และเป็นมาตรการตอบโต้ เช่นการโจมตีด้วยโอเรสนิกในดินแดนยูเครน เราจะแจ้งเตือนพลเรือนล่วงหน้า และขอให้พลเมืองของประเทศที่เป็นมิตรที่อยู่ที่นั่นออกจากเขตอันตราย เราจะทำเช่นนี้ด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมอย่างเปิดเผย โดยไม่เกรงกลัวการตอบโต้จากศัตรู ทำไมเราถึงไม่กลัวล่ะ เพราะปัจจุบันไม่มีอาวุธใดต่อต้านโอเรสนิกได้ มันโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็ว 10 มัค หรือนั่นคือความเร็ว 2.5 ถึง 3 กิโลเมตรต่อวินาที ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่ในปัจจุบันทั่วโลก และระบบป้องกันขีปนาวุธที่ถูกสร้างขึ้นโดยอเมริกาและยุโรป ไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธดังกล่าวได้ ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่รัสเซีย แต่เป็นสหรัฐที่ทำลายระบบความมั่นคงระหว่างประเทศ และสหรัฐยังคงต่อสู้และยึดติดกับความเป็นเจ้าโลกต่อไป ทำให้ทั้งโลกเข้าสู่ความขัดแย้ง เรากำลังพัฒนาขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้ เพื่อตอบสนองต่อแผนของสหรัฐในการผลิตและติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้ในยุโรปและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เราเชื่อว่าสหรัฐได้ทำผิดพลาด ด้วยการทำลายสนธิสัญญาการขจัดขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้ในปี 2562 โดยอ้างข้ออ้างที่ไร้สาระ ปูตินทิ้งท้ายว่า วันนี้สหรัฐไม่เพียงแต่ผลิตอาวุธดังกล่าวเท่านั้น แต่จากที่เราเห็น พวกเขากำลังดำเนินการถ่ายโอนระบบขีปนาวุธขั้นสูงไปยังภูมิภาคต่างๆของโลก รวมถึงยุโรปด้วย นอกจากนี้พวกเขากำลังดำเนินการฝึกซ้อมการใช้งาน ผมต้องการเน้นย้ำอีกครั้งว่าการใช้อาวุธดังกล่าวโดยศัตรูไม่ส่งผลต่อการรบ การรุกของรัสเซียในยูเครน กองกำลังของเราได้เคลื่อนพลไปตามแผนอย่างประสบความสำเร็จ ภารกิจทั้งหมดที่เราตั้งไว้จะสำเร็จลุล่วง